ครับ ในดินแดนล้านนาโบราณนั้นนะครับ มันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ นับตั้งแต่สุโขทัยนี่นะครับ ไปจ๋นเถิงปู๊นนะครับ 12 ปันนาเมืองจีนปู๊นนะครับ หันก่อ มันมีหลายเผ่าพันธุ์นะครับ ตี้อาศัยอยู่ในแคว้นนี้นะครับ อย่างเช่นนะครับ ไตยวน ไตลัวะ ไตลื้อ ไตเขิน ไตยองนะครับ สี่ห้าเผ่าพันธุ์หลักๆ นะครับ หันก่อ อันย่อยๆ เนี่ยเฮายังบ่กึ๊ดเตื้อนะครับ หันก่อ <laughs> อันเปิ้นใจ๊ภาษาเขียนเดียวกั๋นนะครับ อักขระล้านนานั่นนะครับ หันก่อ เปิ้นใจ๊กั๋นมาเจ้นนั้นแหละนะครับ หันก่อ ก็เวลาสำเนียงกำอู้นะ มันอาจจะผิดเพี้ยนกั๋นไปนิดๆ นะครับ มันก็ฟังกั๋นฮู้เรื่องอยู่นะครับ หันก่อ แต่บ่าเดี่ยวนี้มันอย่างว่านะครับ มันถ่ายทอดกั๋นมาเจ็ดแปดรุ่น 10 รุ่นแล้วนะครับ หันก่อ มันก็เถิงบ่าเดี่ยวนี้มันโฮะกั๋นหมดแล้วนะครับ ป๋ายๆ เนี่ยนะ มันบ่ฮู้ใผเป๋นใผแล้วนะครับ อันส่วนใหญ่อะ บางกำมันก็เขียนเหมือนกั๋นนะครับ อันบางกำนะมัน เฮาหันมันก็ เอ๊ะ มันอย่างใด มันเขียนแปลกๆ นะครับ เฮาจะไปทึกทักเปิ้นเลยนะครับ ว่าอันกำมันนั้นมันผิดมันถูกนะครับ เฮาไปศึกษาก่อนนะครับ เฮาไปอันผ่อไปเรื่อย อันศึกษาถามปู๊นถามเพถามไปเรื่อยนะครับ หื้อมันแน่ใจ๋ก่อนนะครับ กว่าจะไปว่าเปิ้นนะครับ เอา วันนี้เฮามาวิเคราะห์กั๋นนะครับ กำว่าบอกนะครับ แม่ บอกนะครับ แม่ บอกก็ใจ๊ตั๋วบะนะครับ แม่ อันนี้โบราณมันปะป้อมนะครับ <laughs> มันรุ่นนี้มันรุ่นมันเป๋นภาษาจาวบ้านแล้ว มันเป๋นปะป้อมก็ได้ครับ เป๋นตั๋วบะก็ได้นะครับ หันก่อ ก็สุดแล้วแต่บริบทนะครับ มันจะบอกนะครับ บอกมันจะต้องใจ๊ไม้ก๋อนะครับ ไม้ก๋อนะครับ บอ เอาบอก่อนนะครับ บอ เนี่ยบอนะครับ บอนะครับ หันก่อ บอนะ สะกดด้วยตั๋วกะนะ กะ ได้กะนะ สะกดได้กะ มันได้เสียงเอกนะ หันก่อ ออกมาบอกนะครับ กะดะบะนะครับ ถ้าดะก็บอดนะครับ หันก่อ อันบะก็บอบนะครับ หันก่อ อันมันกะดะบะนี่มันจะออกมาเสียงเอกนะครับ ถ้าเป๋นไอ้ตั๋วธรรมดานะครับ ตั๋วอักษรสูงอย่างเอ็นน่ะนะ ถ้ากะดะบะมันบอกนะครับ ถ้ามันไอ้อันสะกดด้วยตั๋วมะแล้วก็บอม หันก่อ เสียงสามัญนะ หันก่อ บอม หันก่อ บอนนะครับ บอน บอน เปิ้นก็เขียนเป๋นตั๋วละแตนนะ บอน หันก่อ ก็อย่างนั้นนะครับ เอาบอกนะครับ วันนี้เฮาจะกำว่าบอกนะ หันก่อ เมื่อมีตั๋วสะกดแล้ว ภาษาล้านนาเปิ้นบอกหื้อลบไม้ก๋างมนนี่ออกเหีย ลบไม้ก๋างบนนี้ออกเหีย เปิ้นว่าอั้นนะฮะ เปิ้นบอกหื้อลบไม้ก๋างบนออกเหีย หื้อเหลือเต้าอี้ หันก่อ หันก่อ แต่โบราณเปิ้นบอกว่านะครับ อันนี้ก็บอกแล้วนะครับ แต่โบราณเปิ้นว่านะครับ โบราณเปิ้นว่า โบราณเปิ้นว่าเปิ้นเอาตั๋วกะเนี่ยมันเขียนยาวนะครับ มันเขียนกั๋นยาว เขียนกั๋นยาว มันล้น มันบ่ปอตี้เขียนในภาษาใบลานนะ มันมีน้อยนะครับ เปิ้นจะย่อนะครับ หันก่อ ย่อเอาไป อันเนี้ยก๋ายไปเป๋น ใส่เป๋นไม้กักเหียนะครับ ไม้กักนะครับ ไม้กักนี่ อย่างนี้ก็บอกนะครับ หันก่อ แตนตั๋วกะนะครับ บอกนะครับ บอกแล้วนะครับ แต่เปิ้นยังเอา บางเตื้อเปิ้นก็จะเอาตั๋วอะใส่แถมเนี่ย มันก็จะออกเสียงบอกนะ มันจะเสียงห้วนๆ สั้นๆ หน่อย บอกนะครับ บอก <laughs> อย่างนี้ บอก อันเนี่ยหันก่อ อันเปิ้นฮ้องว่าไม้กะปูญาตินะครับ กะปูญาติ มันจะออกเสียงสั้นหน่อยนะครับ บอกนะครับ บอก หันก่อ ได้แล้วนะครับ อันนี้บอกโบราณนะครับ เปิ้นก็เขียนกั๋นมาอย่างอี้นะครับ บอกไม้กะปูญาตินะครับ บอกธรรมดาก็สะกดเขียนไปตะกี้แล้วนะครับ ไม้ก่อนะครับ ไม้ก่อสะกดด้วยตั๋วกะ หันก่อ ก็บอกนะครับ บอก ก็เขียนได้สองแบบนะครับ ท่านจะไปเขียนแบบใดก็พิจารณากั๋นนะครับ ต๋ามตี้ผมอธิบายไว้เบื้องต้นเมื่อกี้นะครับ หันก่อ ท่านจะเขียนแบบใดก็มันก็บ่ผิดนะครับ มันก็บ่ยากนะครับ มันจะไปยาก ยุ่งยากต๋อนตี้ว่าเฮาไปขยายความหื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันตวยนี่ อันนี้มันยากต๋อนนี้นะครับ เพราะว่าภาษาล้านนาของเฮามันเป๋นภาษาตี้มันต๋ายไปแล้วนะครับ มันอย่างว่านะครับ มันมีคนเฮียนน้อยนะครับ มันก็เลยคนทั่วไปบ่สามารถอ่านได้นะครับ เฮาก็จะจ๋ำเป๋นนะครับ จะต้องเอาภาษาอื่นๆ มาเขียนนะ ตี้เปิ้นฮ้องว่าปริวรรตนั่นแหละครับ อันภาษาตี้มันใก้เคียงภาษาล้านนาหน่อยนะครับ ก็คือภาษาไตนะครับ ภาษาไทยนั่นนะครับ เพราะว่ามันเกิดมาจากตี้เดียวกั๋นนะครับ ป้อขุนรามคำแหงเนี่ยนะครับ มันแยกสายไปบ่ได้นะครับ ตางใต้เปิ้นก็ไปเป๋นภาษาไทยนะครับ ตางเหนือก็มาเป๋นภาษาล้านนานะครับ หันก่อ ก็ผมเองเนี่ยผมได้ใจ๊หลักก๋านนะครับ ปริวรรต ภาษาล้านนาเนี่ย โดยเอาภาษาไทยมาเขียนเนี่ยนะครับ ของสภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจียงใหม่นะครับ เปิ้นตกลงกั๋นไว้ว่านะครับ ต๋อนปี๋ 28 นะครับ ป๋ายปี๋ 28 นะครับ ตกลงกั๋นไว้ว่านะ ก๋านตี้จะเอาภาษาไทยมาเขียนนะครับ มาปริวรรตเขียนเป๋นภาษาล้านนาเนี่ยนะ ก็ทำได้อยู่สามแบบนะครับ หรือสามรูปแบบนะครับ หันก่อ แบบตี้นึ่งนะครับ เอาไว้เขียนหลักศิลาจารึกเอกสารสำคัญสำคัญนะครับ เฮาบ่อู้เถิงแล้วนะครับ เฮาบ่ได้ใจ๊นะครับ อันแบบตี้สองเนี่ยมันคือก๋านยืมเอาอักษรไทยนะครับ มาปรับเทียบหื้อเป๋นอักขระล้านนานะครับ แล้วก็ประกอบกำขึ้นมากับแบบภาษาไทยนะครับ ผสมผสานกั๋นไป บางทีไม้มันบ่ตรงบ่ตัดกั๋นนะครับ มันบ่เหมือนกั๋นนะครับ เฮาก็เอาภาษาไทยเป๋นหลักนะครับ ก็เวลาอ่านนั้นท่านจะต้องอ่านเป๋น นึกเสียว่าเป๋นอักขระล้านนานะครับ หน้าต๋ามันอย่างเงี้ย หันก่อ ตั๋วบอใบไม้ หันก่อ บอใบไม้เนี่ย ท่านจะต้องผ่อว่ามันเป๋นตั๋วบะนะครับ หันก่อ <laughs> ต้องเป๋นตั๋วบะ บ่อั้นมันคนทั่วไปเข้ามาอ่านนี่มันจะผิดเพี้ยนกั๋นหมดนะครับ เพราะว่าคนตี้อ่านนั้นจะต้องเฮียนฮู้ภาษาล้านนามานะครับ เพราะเนี้ยเฮามาเอาก่อนเลยนะครับ เทียบไปมาก่อนนะครับ ตั๋วบะนะครับ เอาตั๋วบอใบไม้มาเทียบนะครับ หันก่อ อันตั๋วอากั๋นย่อนนะครับ ก็ตั๋วออ่างนะครับ หันก่อ อันไม้ซัด หันก่อ ไม้ซัดนี่มันแตนตั๋วกะนะครับ เมื่อแตนไม้เป๋นไม้กักนะครับ อันนี้ไม้ซัดเนี่ยทำหน้าตี้เป๋นไม้กักนะ ต๋อนนี้นะครับ หันก่อ ก็นี่ครับ ก็แตนไม้กักก็คือตั๋วกะนะครับ อันนี้หันก่อ ไม้กะนะครับ อะกั๋นย่อนนะ หันก่อ อันนี้บ่ใจ้ว่าอ่านว่าบอกะนะ <laughs> บ่ใจ้นะครับ มันต้องอ่านเป๋น อันนี้มันตั๋วบะนะครับ อะกั๋นย่อนนะ ตั๋วกะ ไม้กะ ไม้ซัดนะ หันก่อ อันนี้มันตั๋วอะนะครับ หันก่อ อ่านว่าบอกนะครับ หันก่อ บอกตี้สอง บอกตั๋วตี้สองนะครับ อันนี้ง่ายหน่อย บอกตั๋วตี้สองเนี่ย เทียบมาตรงตั๋วเลยนะครับ หันก่อ ตั๋วบะก็บอใบไม้นะครับ ตั๋วอะกั๋นย่อนก็ตั๋วออ่างนะครับ ตั๋วกะก็กอไก่นะ ตั๋วหลังก็บอกนะ หันก่อ อันตั๋วหลังก็บอกนะ ตั๋วหน้าก็บอกนะ หันก่อ บอกนะ หันก่อ บอกมันจะเสียงสั้นๆ หน่อย ห้วนๆ หน่อยนะครับ จากไม้กะปุญญาตนะครับ หันก่อ อันแบบตี้สองก็ได้อย่างอี้นะครับ หันก่อ อันแบบตี้สามนั่นแหละครับ หลักก๋านของก๋านปริวรรตภาษาล้านนาแบบตี้สามนั่นนะครับ เปิ้นบอกว่านะครับ หื้อฟังเอาเสียงภาษาล้านนาตังบน เมื่อเปิ้นว่าเปล่งเสียงออกมาอย่างใดนะครับ เฮาก็เอาภาษาไทยเขียนไปจานั้นนะครับ เฮาบ่ผ่อหื้อก็ได้นะครับ บ่ผ่อแล้วนะครับ มาหลับต๋าหื้อก็ได้นะครับ ฟังเลยนะครับ บอก เปิ้นว่าบอกนะครับ บอกไทยนะครับ บอกไทย นี่หันก่อ บอกไทยอะ บอกไทยเปิ้นก็เขียนอย่างนี้นะครับ บอกไทย หันก่อ อันตั๋วสองแล้ว อันตั๋วตี้สองก็บอกนะครับ เนี่ย บอกภาษาไทยเปิ้นก็เอี้ยนะครับ มาเขียนเอี้ย บอก บอก หันก่อ ได้แล้ว หันก่อ ภาษาไทยก็บ่ต้องไปเปลี่ยนแปลงหยังเปิ้นแล้ว เอาภาษาไทยเปิ้นเขียนได้แล้วนะครับ หันก่อ บอก บอก หันก่อ อันแบบตี้สองนะครับ แบบตี้สองนั้นท่านจะต้องเป๋นคนตี้เฮียนฮู้ภาษาล้านนามานะครับ ถ้าบ่อั้นจะผิดเพี้ยนนะครับ ต้องผ่อว่าอันตั๋วนี้แบบเป๋นตั๋วบะนะครับ อันนี้เป๋นตั๋วอะกั๋นย่อนนะครับ อันนี้ตั๋วกะนะครับ หันก่อ อันนี้ไม้กะนะครับ หันก่อ อันนี้ตั๋วบะ ตั๋วอะกั๋นย่อน ตั๋วกะนะ อ่านว่าบอกนะ อันนี้บอก หันก่อ อันนี้บอก หันก่อ ท่านจะต้องอ่านอย่างอี้นะครับ อันภาษาล้านนาของเฮาก็เขียนได้อยู่สองแบบอย่างอี้นะ หันก่อ อันตั๋วแรกเปิ้นใจ๊แบบโบราณ เปิ้นใจ๊ไม้กะปูญาตินะครับ หันก่อ ไม้กะปูญาติ อันนี้กะปูญาตินะครับ หันก่อ เปิ้นใส่ไม้กักตังบนปู้น หันก่อ มันก็เลยออกมาบอกนะครับ เพื่อเขียน เพื่อหื้อมันสั้นหน่อยนะครับ ห้วนๆ หน่อยนะครับ ตั๋วหลังนี่ก็ออกหื้อมันยาวหน่อยนะครับ บอกนะฮะ อันนี้เขียนเต็มยศนะครับ มันบอกนะครับ หันก่อ ท่านก็เอาไปพิจารณากั๋นนะครับ ก๋านเขียนภาษาล้านนานั้นมันก็เขียนกั๋นได้หลายๆ แบบนะครับ เฮาจะไปว่าอันฝ่ายนั้นผิดฝ่ายนี้ถูกเรื่องนะครับ เฮามาพิจารณาศึกษากั๋นหื้อดีก่อนนะครับ ครับ วันนี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ผมขอจบรายก๋านเพียงแค่นี้นะครับ